เสียงประกาศธรรม โดยอาจารย์ปู่ เรื่องถอดถอนจากทิฏฐิ
ในเรื่องของพระพุทธคุณซึ่งเป็นพระคุณของพระองค์ ซึ่งก็มีพระสาวกบางส่วนนะครับ ที่ประพฤติปฏิบัติตามและรู้ตาม แต่ก็รู้ตามได้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ไม่มีใคร ไปแนะนำไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าโดยพระองค์เอง และนำความรู้ อันนั้นนะครับ มาเผยแพร่ แก่มวลมนุษยชาติ โดยเฉพาะในพุทธบริษัท ที่ทำให้ พุทธบริษัทนั้น ได้รู้ยิ่งเห็นจริงตามไปด้วย จนถึงที่สุดก็คือความพ้นทุกข์ ดังพระนามที่ว่าสุขโตนะครับคือเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี คือพระธรรมของพระองค์นั้นจะไปในที่ใดก็ตาม จะเป็นเพียงพระธรรมที่ไปหรือว่า พระองค์เสด็จไปด้วยพระองค์เองเมื่อครั้ง สมัยที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ที่ที่พระองค์ ทรงดำเนินไปนั้นก็จะเป็นที่ที่ดีนะครับ คือก่อนนั้น อาจจะมีความความโกลาหล อาจจะมีปัญหาต่างๆมากมายแต่ว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปปัญหาต่างๆนั้นก็จะถูกคลี่คลายไป พระองค์จึงเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดีนะครับคือเสด็จไปด้วยอริยมรรคทั้งแปดข้อ เป็นการเสด็จไปโดยชอบนะครับ คือชอบด้วยความสิ้นไปแห่งอาสวะ เมื่อใครมีศรัทธามีความเพียรหมั่นศึกษาอบรม ให้เกิดสติสมาธิปัญญาขึ้นมา ก็จะถึงซึ่งความสิ้นอาสวะตามพระองค์ไป จะเป็นชนบท หรือคามนิคมใดๆก็ตามในที่ที่พระองค์เสด็จไป ในที่นั้นเมื่อมีผู้มีศรัทธามีวิริยะ ในที่นั้นก็จะกลับกลายเป็นที่ที่ดีนะครับบุคคลจากบุคคลที่ มีความเห็นต่างๆซึ่งเป็นไปตามอุปนิสัยใจคอการอบรมการศึกษาของแต่ละคน แต่เมื่อพระองค์เสด็จไปจากความเห็นต่างๆนั้นก็จะมาเป็นความเห็นชอบ เป็นความเห็นถูก ตามความจริงคือตามคลองธรรมนะครับ คือเห็นชอบว่า ในนี้ไม่ใช่ตัวตนอะไรในนี้คือทุกข์ และทุกข์นี้มีมาแต่สมุทัย นิโรธก็มีได้คือความดับแห่งทุกข์โดยต้องอาศัยมรรคเป็นทางดำเนินไป ดังที่พระองค์ ทรงเสด็จไปแล้วด้วยดีนะ มรรคทำกิจทำหน้าที่ ในการขจัดสมุทัย เพราะว่าตัวมรรคนั้น จะเป็นตัวผลิตอาหารชนิดใหม่ขึ้นมาให้แก่จิตแก่ใจ อาหารชนิดใหม่นี้เป็นอาหารที่เบาที่สบายที่โปร่งที่โล่ง ที่ทำให้จิตใจนั้น อิ่มอยู่ครับอิ่มด้วยความสุขด้วยความสบายด้วยความโปร่งความโล่ง ไม่มีความมืดทึบตีบตัน และอาหารใหม่นี้นะครับก็จะไปขจัดอาหารเก่า คือความทุรนทุรายความมืดมนอนการภายในจิตภายในใจความทะยานอยากความเศร้าหมองอะไรต่างๆนะครับเครื่องผูกมัดเครื่องร้อยรัดอะไรต่างๆที่ผูกมัดจิตใจไว้ก็จะถูกแกะออกปลดออก จนกระทั่งถูกตัดขาดไป ในเมื่อสมุทัยถูกละนี้นะครับเพราะกำลังของอริยมรรค ทุกข์ก็จะดับไปเป็นลำดับ จนกระทั่งสมุทัยดับทุกข์ก็ดับไป มรรคก็เจริญนิโรธก็แจ้งขึ้น อันนี้เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมดานะครับ ทั้งนี้เพราะว่าทุกสิ่งนั้นต้องอาศัยซึ่งกันและกันไป เปรียบเสมือนนิ้วมือก็ต้องอาศัยมือ ถ้ามีแต่นิ้วมือไม่ไม่ไม่มีฝ่ามือนิ้วมือก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แต่ว่า จะเอาอะไรเป็นอะไรจริงๆนะมันก็ไม่มี เพราะว่า ทุกสิ่งนั้นเป็นปัจจัยของกันและกันไปเฉยๆ เนี่ยความเป็นไปของสภาวะธรรมที่เราเกี่ยวข้องอยู่นะครับทั้งทางตาหูจมูกลิ้นและกาย ดังนั้นการศึกษาในเรื่องของอายตนะนี้จึงเป็นการศึกษาในเรื่องของความจริง เพราะสิ่งนี้ มันพาให้มนุษย์เรานั้นเดือดร้อนต่างๆ เมื่อตามองเห็นถ้าว่าเราให้ความสำคัญนะครับ ก็จะเกิดเป็นความรู้สึก เดิมๆนั่นนะครับคือไม่มีอะไรหรอก ความรู้สึกเดิมๆนั่นก็คือสุขอ่าคือทุกข์คือสุขคือเฉยๆนี่แหละจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ หรือบางครั้งก็ชอบใจบางครั้งก็ไม่ชอบใจ บางครั้งก็พอใจบางครั้งก็ไม่พอใจเหล่านี้จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ ในเมื่อรู้ดังนี้นะครับเราก็จะไปให้ความสำคัญกับอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของมันเป็นของแค่นี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เกิดแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนี้ การสัมผัสกับเสียงของหูก็เช่นเดียวกัน เมื่อหูสัมผัสกับเสียงก็จะเกิด ความพอใจมั่งไม่พอใจมั่งไม่สนใจมั่ง สุขมั่งทุกข์มั่งเฉยเฉยมั่ง เกิดชอบใจมั่งไม่ชอบใจมั่งไม่สนใจมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนกันหมดจมูกได้กลิ่นก็เหมือนกัน ถ้าว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับสภาวะเหล่านี้นะครับคือเห็น เห็นเขาโดยความเป็นสภาวะ จึงจะรู้เขาได้ว่าเขานั้นเป็นเพียงสภาวะจริงๆ เพราะว่าเขานั้นเป็นสภาวะจริงๆ เพราะไม่ใช่ตัวตนอะไร คือมีแล้วก็ไม่มี มาแล้วก็ไปอยู่อย่างนั้น เป็นของขณะหนึ่ง เปรียบเสมือนลมสายลมที่เย็นพัดมาในขณะหนึ่ง เราจะไปมองหาความเย็นความเย็นนั้นก็หายไปแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นเวทนาคือความรู้สึกนี้นะครับ จึงเป็นสภาวะโดยตรง เป็นสภาวะที่ให้เกิดสัญญาคือความจำได้ขึ้นมา สัญญาก็เป็นสภาวะ ให้เกิดสังขารคือปรุงแต่งต่อมา สังขารก็เป็นสภาวะ ให้เกิดการรับรู้ต่อมาอีก แล้วก็ดับไป เป็นเพียงของแค่นี้นะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรมากมายกว่านี้ ดังนั้นการศึกษาเพื่อกำจัดอวิชชาอันนี้เราจะต้อง รู้ให้ยิ่ง เห็นให้จริงในสภาวะที่เกิดขึ้น ซึ่งทางนี้ ภายในจิตภายในใจของเรานั้นจะต้องปรารภความเพียรอยู่เสมอ คือไม่เลินเล่อคือไม่ปล่อยจิตปล่อยใจนั้นให้หลงออกไปจนมากมาย เพราะว่า สมมติว่าเราอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ เมื่อเราออกจากบ้านหลังนี้ก็จะต้องไปสัมผัสกับแสงแดดที่ร้อนจัด บางครั้งมีลมพายุมาก็จะเจอกับลมพายุที่รุนแรง ก็จะเจอเจอกับสายฝนที่กระหน่ำเทลงมา คือมีแต่ภัยนะครับเมื่อออกจาก เมื่อจิตใจนั้น ออกจากตรงนี้ไปคือไปแสวงหาที่อื่น ที่ไปนั้นก็เพราะว่าสัญญา คือความจำได้นั่นเองนะครับที่ดำริถึงสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆ ก็พาให้เกิดสังขารปรุงเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในสิ่ง ในสิ่งที่สัญญาคิดถึงสัญญาดำริถึง ซึ่งเมื่อเรามารู้มาเห็นความจริงอันนี้นะครับ มันเป็นของว่างเปล่าเพราะมันเป็นเป็นเพียงสัญญาขันเฉยๆยิ่งเมื่อเรากำหนดรู้เข้าไปในสัญญาคือความจำได้ เนี่ยรู้อยู่ รู้อยู่ในสัญญานั้นรู้อยู่ในความว่างของสัญญานั้น ทำไมจึงว่างเพราะว่า มีเสียงไปสัมผัสกับหูวิญญาณทางหูรู้อยู่ และเป็นเวทนาคือรู้สึกสัญญาคือจำได้ว่าเสียงนั้นพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เมื่อมีเสียงไปกระทบกระทั่งอยู่ตลอดเวลาสัญญานั้นจึงก่อตัวขึ้นมาไม่ได้ ก่อตัวขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เป็นเพียงสภาวะคือเป็นความว่างเปล่า แต่สัญญานั้นก็หากทำหน้าที่ตามเดิมเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะเป็นความว่างเปล่า แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์เหมือนเดิม สังขารเขาก็ปรุงให้วิญญาณรู้ เนี่ยตามที่สัญญาจำได้ว่าเสียงนี้พูดเรื่องนั้นเรื่องนั้น ก็ไหลไปเป็นธรรมอารมณ์ที่ใจ วิญญาณทางใจก็รับรู้ รู้แล้วก็ก็จะเข้าใจถ้าว่าใจนั้น ประกอบพร้อม คือมีฉันทะเป็นมูลมีวิริยะ คือความเพียรนะครับคือมีความพอใจในการฟัง มีความเพียรคือเรียกว่าตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็เอาใจฝักใฝ่ และภายในใจนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังวิมังสาคือตัวปัญญานั้นก็จะเกิดขึ้นเองจะเกิดแทรกขึ้นมา เหมือนกับกิเลสนะครับ ที่เกิดแทรกขึ้นมาจากความเห็นผิด เนี่ยวิมังสานี้ก็จะเกิดแทรกขึ้นมาเหมือนกันคือเกิดปัญญาไตร่ตรองถึงเหตุถึงผล ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนี้เป็นความจริงหรือไม่อย่างไร และในการวิจัยในการไตร่ตรองนั้นนะครับ เป็นการทำในใจอันนี้เราก็ต้องดูให้ชัดเจนครับคือเป็นการทำในใจไม่ได้เรื่องไม่ไม่ใช่นำมาคิดที่สมอง และการไตร่ตรองหรือการวิจัยนั้นนะครับจะต้องไม่มีมานะคือความทะนงตัว คือไม่แข็งกระด้างภายในจิตภายในใจนั้นไม่แข็งกระด้าง เป็นจิตใจที่สละสลวยเป็นจิตใจที่ควรแก่การงาน ทั้งนี้เพราะว่า ไม่มีทิฏฐิ ในขณะที่วิจัยอยู่นั้นนะครับคือไม่มีความเห็นไปต่างๆเพราะว่าถ้าหากว่ามีความเห็นสังขารก็จะปรุงแทรกขึ้นมา จะทำให้กำลังของสมาธิคือความตั้งมั่นในการวิจัยนั้นอ่อนกำลังลง ซึ่งไม่สามารถที่ทำให้เรานั้นรู้แจ้งได้ นี่ถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งได้นะ เนี่ยเมื่อรู้แจ้งเมื่อเห็นจริงนะครับ เมื่อเห็นจริงและเมื่อรู้ยิ่งและรู้แจ้งในสภาวะที่เห็นที่รู้นั้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นโลกวิทูตามพระเจ้าขึ้นมา เพราะว่าคุณสมบัติเหล่านี้ พุทธสาวก สามารถรู้ตามปฏิบัติตามได้ แต่ไม่สามารถ ที่จะเกิดญาณอย่างรู้เองได้เหมือนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสัพพัญญุตญาณนะครับ คำว่าญาณอย่างรู้เองในที่นี้หมายถึงว่าพระองค์หลุดพ้นแล้วจึงรู้อะไรต่างๆมากมาย ในขณะที่ยังไม่หลุดพ้นพระองค์ก็ปฏิบัติอย่างเรานี้ ปฏิบัติด้วยความภาคเพียรด้วยบากบั่นด้วยความบากบั่นด้วยความเอาใจใส่ ด้วยการตรึกตรองหาเหตุหาผล ด้วยการทดลองในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มนุษย์เราทั้งหลายนั้นไม่เคยประพฤติตามทั้งนี้ก็เพราะว่ามีคำสอนของพระองค์ปรากฏอยู่ คือพระองค์ห้ามที่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะมันไม่เป็นประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ทั้งสองทาง ทั้งเอียงซ้ายเอียงขวานี้ไม่เกิดประโยชน์ เราจะต้องตรงไปในธรรม ตรงไปโดยธรรมจิตใจนี้ก็จะต้องเป็นธรรมคือมีสัจจะเป็นตัวหนุนเข้าไป เนี่ยโลกวิทูคือผู้รู้แจ้งโลกโลกทั้งหลายนี้นะครับโดยเฉพาะที่ประมวลเข้ามาเรียกว่าโลกทั้งสาม เนี่ยคือยมโลก มนุษย์โลก และเทวโลก สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับมนุษย์โลกเรา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกัน มีความแปรปรวนมีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน จะต้องประสบกับสิ่งนี้นี้เหมือนกันกับที่มนุษย์เราประสบอยู่ เพียงแต่ว่ารูปกาย ของเขานั้นแปรไปเปลี่ยนไป จากมนุษย์เรา ก็เป็นไปตามแรงของกรรมนะครับ ซึ่งกรรมก็เป็นตัวจำแนกให้สัตว์ทั้งหลายได้เป็นไปต่างๆ คือมีความแปรไปเปลี่ยนไปเป็นทุกข์เหมือนกันทนยากเหมือนกัน โดยเฉพาะสัตว์ที่ไปเกิดในอบายภูมิในยมโลกนี้ครับ จะถูกเบียดเค้นในทุกขเวทนา เนี่ยคือเป็นความรู้สึกที่เผ็ดร้อนอยู่ตลอดเวลา อันสืบเนื่องจากผลของกรรม เป็นวิบากของกรรมที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ เทวโลกก็เหมือนกันมีความแปรไปเปลี่ยนไป ไม่คงที่ไม่คงทนอะไรเพราะต่างก็ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เป็นของชั่วขณะเหมือนกันกับมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย เป็นเช่นเดียวกัน ดังนั้นพระองค์จึงสอนพวกเราไว้นะครับว่า จงมองเห็นโลกด้วยความว่างเปล่า และถอนและถอนความเห็นว่าตัวตนของเราเสียทุกเมื่อ เมื่อนั้น พญามัจจุราช ย่อมตามไม่พบ หรือตามไม่ทัน คือผู้ที่ปราศจากตัวตนไม่มีตัวตนนี้ไม่มีที่สังเกต เนี่ยคือภายในนี้นะครับเมื่อเรารู้ชัดด้วยปัญญา ว่าไม่ใช่ตัวตนอะไรมันเป็นอนัตตาจึงถอดถอนความเห็นว่าตัวตนเสียได้ ถอดถอนทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในนี้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพนี้ เนี่ยจิตใจไม่เกี่ยวข้องกับสภาพนี้ เป็นสภาวะที่อยู่เหนือสภาพนี้ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันก็ตาม ไม่เป็นอันเดียวกันกับขันธ์ไม่ยุ่งกันกับขันธ์ เหมือนเราอยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้จะตากแดดตากฝนอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องของบ้าน บ้านกับเราเป็นโคลานกันถึงแม้ว่าจะอาศัยกันเป็นอยู่ เช่นเดียวกันนะครับสภาวะนั้นก็เช่นเดียวกัน ไม่อิงไม่อา อาศัยกันแต่ว่าไม่พึ่งพิงซึ่งกันและกัน อันหนึ่ง ไม่ได้พึ่งอะไรพึ่งตนนะครับ เป็นตนที่สมบูรณ์เป็นตนที่แท้จริงตนนั้นคือความว่างเปล่านั่นแหละ ในเมื่อตนไม่มีจึงเป็นความว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความว่างเปล่าทั้งหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมีนั้นเกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยเฉยๆ จึงมาจากความว่างเปล่าเป็นอยู่ก็ต้องอาศัยความว่าง และเมื่อสลายไป ก็กลับไปสู่ความว่างเปล่าเหมือนเดิม ดังนั้นเราจึงอาศัยความว่างนั้นนะครับ ความว่างนั้นคือว่างตลอดหมด ว่างจากการสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างการสัมผัสนี้เป็นเรื่องของอายตนะสภาวะนั้นไม่สัมผัสด้วย แต่รู้ ว่างจากเวทนาคือความรู้สึกว่างจากสัญญาคือความจำหมายว่างจากสังขารคือความคิดปรุง ว่างจากวิญญาณคือการรับรู้ ว่างจากธาตุนะครับ เนี่ยคือการปรุงประกอบสภาวะนั้นไม่มีการปรุงการประกอบไม่มีเวทนา ไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณ คือมารทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ดับหมดนะครับ ไม่มีมารในนั้นไม่มีมาร ทั้งนี้เพราะว่า เราสละทิ้ง ไม่มีความอะไรในธาตุในขันธ์ในอายตนะนี้ เพราะเรารู้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เรามันจึงไม่ใช่ของของเรา มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดแต่เหตุเท่านั้นเอง เป็นเพียงสภาวะเฉยๆ เกิดมาตามเหตุปัจจัยนั้นเมื่อสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยคืออายุ ไขแล้วก็ไออุ่น วิญญาณก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา หรือมีเหตุอื่นก็ตามนะครับ ที่ทำให้เกิดอุปฆาตกรรมคือกรรมตัดรอนทำให้ อายุขัยนั้นลดลงไปน้อยไป ทำให้ไออุ่นของชีวิตนั้นขาดไป เนี่ยวิญญาณก็จึงดับไปนามรูปนี้ก็จึงดับตามไป เป็นเพียงความว่างเท่านั้นนะครับและเมื่อเรารู้อย่างนี้นี่นี่นะครับ และถอดถอนความเห็นว่าตัวตนของเรา ในทุกๆขณะ จะรู้จะเห็นอะไรก็ตามจะสัมผัสกับอะไรก็ตามเราถอนความเห็นว่าตัวตนคือเราไม่ให้ความสำคัญสำคัญ กับสิ่งที่สัมผัส เพราะการสัมผัสนั้นเป็นเรื่องของอายตนะ ความรู้สึกความจำความปรุงแต่ง การรับรู้นั้นเป็นเรื่องของขันธ์ การเป็นอยู่ขันธ์และอายตนะนั้นทรงอยู่ได้ก็เพราะธาตุ ธาตุที่คุมกันอยู่ และ จึงมีสมมติว่าคนว่าสัตว์เฉยๆ นี่เมื่อเรารู้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นะครับแล้วถ่ายถอนความเห็นต่างๆทิฏฐิต่างๆจะเห็น ว่ามีว่าเป็นหรือไม่มีไม่เป็นอย่างไรก็ตามเราถอดถอนออกหมด ก็เปรียบเสมือนเรานั้นถอนตนออกจากหล่มเลนนะครับ หลังจากที่เรานั้นตกอยู่ในหล่มเลนมาไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ บางครั้งบางชาติยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม บางชาติพอจะดิ้นโผล่ขึ้นมาหน่อยก็ลงก็ต้องล้มหายตายจากไป เมื่อมาถึงชาตินี้ เรามีโอกาสได้ศึกษาได้อบรมตามสายทางที่พระเจ้าชี้บอกไว้ ก็ทำให้เรานั้นเกิดความมั่นใจขึ้นมาว่าอันนี้ใช่ทาง มัคคมัคคามัคคญาณวิสุทธินี้นะครับทำให้ ทางดำเนินนั้นเกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมาพาให้เรานั้นเกิดความมั่นอกมั่นใจขึ้นมา ว่าจะถอดถอนเสี้ยนหนามคือตัณหาต่างๆถอนลูกศรออกไปจากจิตจากใจ ดังที่ท่าน ได้ตรัสเป็นสุภาษิตไว้นะครับว่า บุคคลผู้ถึงความสำเร็จแล้วไม่สะดุ้ง ไม่มีตัณหาปราศจากเครื่องยั่วยวน ถอนลูกศรอันจะนำไปสู่ภพได้แล้ว ร่างกายนี้ชื่อว่ามีในที่สุด เนี่ยมนุษย์เรานั้นเดือดร้อนวุ่นวายยุ่งยาก เพราะว่ากายนี้ครับทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นอะไรของใคร เพียงแต่ว่าถูกสมมติว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นของของเราเฉยๆแต่ก็สร้างความวุ่นวายยุ่งยากให้กับเราถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงของสมมติก็ตามและด้วยเหตุที่เป็นเพียงของสมมตินั่นแหละ จึงสร้างความยุ่งยากให้กับชีวิตใจมนุษย์เรา เพราะว่ามันไม่เป็นจริงอะไร จึงมีความหวาดความวิตกในนั้นครับ ว่า เมื่อแก่แล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อเจ็บจะเป็นอย่างไรเมื่อตายจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อเรามารู้ทางดำเนินดังนี้อย่างนี้นะครับ พบเส้นทางที่พระเจ้าทรงชี้บอกก็ทำให้เรานั้นมั่นใจ และสามารถถอดถอนตนออกมา จนกระทั่งพึ่งตนได้ คือพึ่งความว่างเปล่าอันเป็นอิสระนั้นนะครับ อันนี้นี่นะครับที่เราหมั่นอบรมหมั่นศึกษาอยู่คือเพื่อให้รู้แจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้ จนกระทั่งชัดเจนในคำว่าญาณ คือความหลุดพ้น และเมื่อเราอบรมศึกษาเป็นลำดับไปอภิญญาก็จะเกิดขึ้นมาภายในจิตภายในใจคือความรู้ยิ่งในญาณนั้น และรู้ยิ่ง ในธาตุในขันธ์ในอายตนะนี้ รู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผลนะครับ ทั้งเหตุที่ทั้งเหตุที่เกิดขึ้น และเหตุที่ต้องดับไป และเหตุในการเป็นอยู่ ว่าจะต้อง แปรไปสลายไปอย่างไร รู้ชัดในธาตุต่างๆที่เขาปรุงที่เขาประกอบกันที่มีลักษณะต่างๆกันไปนั้น เป็นเพราะเหตุไร เนี่ยพิญญาก็จะรู้ยิ่งขึ้นมารู้ชัดในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะครับจนกระทั่งไปถึงเจโตปริยญาณปริสัมภิทาอนุสาสนี เพราะเมื่อรู้แจ้งในสิ่งนี้นะครับก็สามารถรู้แจ้งโลกทั้งปวงได้หมดเป็นโลกวิทูขึ้นมา เพราะโลกทั้งหลายก็ประกอบขึ้นจากธาตุเหมือนกัน ทั้งที่ เป็นอุปาทินกะสังขารคือสังขารที่มีใจครองและอนุปาทินกะสังขาร สังขารที่ไม่มีใจครอง ทั้งที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ และเกิดขึ้น จากการปรุงแต่งของธรรมชาติเองครับ